สวัสดีครับ อยู่กับผมอาร์พีพีในรายการ Diamond TeenVision นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมา เอิ่มแบบนึงนะ แบบว่าเราจะมาดูว่า Diamond แบบเพจ Diamond TeenVision ตัวปลอม เป็นยังไงใครนะครับผม โอเค ก่อนอื่นเลยเราจะมาเข้า Diamond TeenVision กันนะครับ พอเราพิมพ์คำว่า Diamond แล้วมันขึ้นอย่างนี้เราก็จะมาพิมพ์ต่อกันเลย จนมันเหลือสามตัวนะครับผม นี่ ไอตัวแรกที่เป็นรูปเป็ด แล้วมีปัจจุบันมีสิบไลค์ อันนี้คือเพจแท้นะครับผม อันนี้คือเพจแท้ ปัจจุบันก็โพสต์อย่างนี้กันนะครับผม เพจปลอมจะเป็นอย่างนี้นะครับผม บล็อกและชื่อส่วนบล็อกส่วนตัวนะครับ ก็เป็นอย่างนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้โนแย่แล้ว
แหมคนมันเสน่ห์แรงก็ช่วยไม่ได้นี่นะ
โอเคนะครับ นี่ก็คือเพจปลอมซึ่งคุณฟุกและคุณ ซี เอ็ม ได้กระทำเอาไว้ ในการ แบบอย่างนี้นะครับผม ครั้งนั้นทุกคนก็ควรอะไรนะครับผม ที่เหมาะสมควรจะกดอะไรเลย นะ นะครับ นี่ก็ คือเพจปลอมที่รุนแรงมากๆ ห้ามเด็ดขาด ต่อไปก็จะเป็นเฟนนะครับผมเฟน ไม่โพสอะไรเป็นเพจจริง แต่ว่าไม่โพสอะไรเลยนะครับผม ไม่มีการกระทำอะไร ซึ่งเรายังไม่รู้แน่นอนว่าใครเป็นแอดมิน หรือเป็นอย่างไร ดังนั้น เพจนี้จะกดไลค์ก็ได้ไม่กดไลค์ก็ได้ แต่ถ้าจะให้ดีกดไลค์อีกเพจหนึ่งดีกว่านะครับผม นะครับ นะครับ เราก็ควรจะกดไลค์เพจแท้ ก็คือเพจนี้ดีกว่านะครับผม ส่วน YouTube ด้าน YouTube จริงจะเป็นอย่างนี้ ส่วน YouTube ปลอมผมยังไม่รู้ว่า มันมีหรือเปล่า แต่ YouTube จริงจะเป็นรูปอย่างนี้นะครับผม เป็นรูป อาร์ พี พี เวอร์ชัน Keeper และก็จะเป็นรูปไมเคิลนะครับผม เดี๋ยวแจ้งเตือน
นั่นน่ะเป็นนักดนตรีที่ผมเคารพที่สุดเลยนะ
ใครวะ
บีโธเฟนแอนชูเบิร์ต
แป๊บหนึ่งนะครับ เอ้ยเดี๋ยว ใครมาแสดงความคิดเห็นวะ โอเค แป๊บนึงนะครับ นะครับ นี่ก็ คนมาแล้วครับ ลง YouTube ไป ประมาณ ไม่กี่ชั่วโมง ก็หลายชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะครับ โอเค ก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นแล้ว นะครับผม ส่วน YouTube ตอนนี้ปัจจุบันก็มี กี่คลิปแล้ว ก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ไปติดตามนะครับ แล้วก็ The Kimpo Tablet ตอนจบแล้ว นะครับ ก็ไปติดตามกันได้เลย นะครับ
ความไข่แตก
แป๊บหนึ่งนะครับมาละ เฮ้ย อันนี้มี wallpaper ด้วยเหรอครับ ผมยังไม่รู้เลย โอเค งั้นเราก็ เราก็รู้กันที่แน่ชัดแล้วว่าอันไหนเพจจริง อันไหนเพจปลอม ส่วน Windows ผม มันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ จาก Windows เจ็ด เป็น Windows อะไรไม่รู้นะครับ ผม ดังนั้น เราก็รู้กันอยู่แล้วว่า อันไหนเพจแท้ อันไหนเพจปลอม แล้วก็จะจบรายการกันแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรายการ Diamond TeenVision นะครับ ขอบคุณครับ